ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel นะครับผมวันนี้แอดต้อมแนะนำข้าวผัดกุนเชียงนะครับผมบางท่านอาจจะเคยทำแล้วทำไมมันไม่อร่อยทำไมกุนเชียงมันแข็งกระด้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับรับรองอร่อยกลมกล่อมนะครับผมนะครับสูตรทำง่ายอร่อยค้าขายดีนะครับข้าวผัดกุนเชียงอร่อยอร่อยนะครับผมอร่อยจนติดใจเลยนะครับ วัตถุดิบก็จะมี ข้าวสวยนะครับหรือว่าข้าวเย็นที่ค้างอยู่นะครับข้าวผัดนี่ ทำจากข้าวเย็นจะอร่อยที่สุดเลยนะครับแนะนำเลยนะครับแล้วก็มีหอมใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่ต้นหอมผักชีแครอทนะครับผมกระเทียมกลีบนะครับ นะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือกุนเชียงนะครับผมเลือกกุนเชียงยี่ห้อดีสักหนึ่งยี่ห้อนะครับผมเดี๋ยวทำยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแล้วก็มีไข่ไก่ไข่เป็ดตามชอบเลยนะครับต้อมก็จะใช้ผสมกันนะครับระหว่างไข่ไก่และไข่เป็ดนะครับแล้วก็มีแตงกวา เป็นเครื่องเคียงนะครับผักเคียงนะครับแล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยป่นซอสปรุงรส นะครับผมไม่ใส่น้ำปลานะครับสำหรับข้าวผัดนะครับผม นะครับนี่คือข้าวเย็นเนาะที่เหลือไว้นะครับเก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาเอาออกมาบี้นะครับบี้ให้เขา ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับผมอันนี้ก็คือ ส่วนของการทำพริกน้ำปลานะครับพริกแดงพริกสวนกระเทียมน้ำตาลทรายแล้วก็มะนาวนะครับน้ำปลาทิพรสนะครับผมแนะนำน้ำปลาทิพรสนะครับเพราะว่าไม่คาวด้วยนะครับแล้วก็อร่อยนะครับผมไม่เค็มเกินไปนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำการหั่นกุนเชียงเลยนะครับหั่นประมาณแบบนี้นะครับ นะครับใช้จำนวนแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนแครอทและหอมใหญ่ก็ซอยประมาณนี้เลยนะครับหั่นซอยไปเล็กๆนะครับ นี่ครับกระเทียมสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต้นหอมก็ซอยขนาดนี้นะครับไว้ใส่ข้าวผัดนะครับ แล้วก็ผักชีก็เตรียมไว้ต่างหากไว้สำหรับโรยข้าวผัดนะครับ นี่ครับไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับ ไข่เป็ด2ไข่ไก่1นะครับสำหรับต้อมนะครับผมเพิ่มความหอมความมันนะครับของไข่นะครับผมและก็สีสันน่าทานนะครับ นี่ครับคือการเตรียมนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำข้าวผัดกุนเชียงนะครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็คือตั้งกระทะนะครับใส่ น้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่กุนเชียงลงไปทอดนะครับผม เพื่อให้ความมันในกุนเชียงออกมานะครับเราจะผัดไปจนน้ำในกระทะแห้งนะครับเพื่อนๆ นะเพื่อที่จะทำให้กุนเชียงนิ่มนะครับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะครับนะนี่คือสูตรที่ต้อมบอกนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟปานกลางนะครับให้ น้ำเขาแห้งนะครับแล้วก็ให้มันจากในกุนเชียงออกมานะครับผม ครับใจเย็นๆนะครับการทำกับข้าวให้อร่อยนะครับต้องใจเย็นๆใส่ใจในการทำอาหารนะครับ พอน้ำแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็น ว่าน้ำในกระทะแห้งแล้วก็ตักออกมาเลยนะครับ ใส่กระชอนไว้นะครับใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ เราไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับอันนี้เป็นมันจากกุนเชียงนะครับ แล้วก็ล้างกระทะนะครับเพราะว่า กุนเชียงจะมีความหวานนะครับกระทะจะไหม้ก็ล้างกระทะออกหน่อยแล้วก็มาตั้งกระทะเจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ นี่ครับไข่เป็ด2ไข่ไก่1นะครับตามสูตรของผมนะครับหรือเพื่อนๆไม่มีไข่เป็ดก็ใช้ไข่ไก่ได้เลยนะครับ ค่อยๆเอาตะหลิวนะครับดันไข่นะครับ เหมือนกับการที่เราผัดซีอิ๊วแหละครับนะครับ ไข่จะเป็นก้อนน่าทานนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ใส่แครอทลงไปนะครับ แครอทและหอมหัวใหญ่นะครับที่เราซอยไว้เมื่อสักครู่นะครับ หอมหัวใหญ่ก็จะมีความหอมนะครับแล้วก็มีความหวานหน่อยๆนะครับเพื่อนๆมีความเผ็ดนิดๆนะครับ ผัดให้สุกเลยนะครับแครอทนะครับผม จากนั้นก็เตรียมข้าวสวยนะครับ ใส่ ผงปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสปรุงรสลงไปนะครับก่อนที่จะไปลงกระทะนะครับ จากนั้นก็ใส่กุนเชียงลงไปนะครับ ใส่กุนเชียงลงไปครับที่เราทอดเมื่อสักครู่นะครับ ทอดด้วยน้ำเปล่านะครับไม่ใช่น้ำมันนะครับเพื่อนๆ เวลาเราเอากุนเชียงขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆ ลองหยิบชิมได้เลยนะครับกุนเชียงจะนิ่มนะครับผม จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปเลยนะครับ ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะครับ บางอันบางส่วนมันยังเป็นก้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะผัดแล้วก็ขยี้ไปนะครับให้ข้าวแหลกนะครับเพื่อนๆให้ข้าวเขาไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ ช่วงนี้ใช้ไฟแรงได้นะครับ ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนะครับเพิ่มสีสันนะครับ ผัดคลุกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ เอาตะหลิวขยี้เม็ดข้าวด้วยนะครับบางทีมันเกาะตัวกันเป็นก้อนอยู่นะครับ ขยี้ให้ร่วนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผัดให้ เม็ดข้าวเด้งเลยนะครับไฟแรงๆนะครับจากนั้นก็โรยพริกไทยไปหน่อยนะครับ ชิมรสชาติด้วยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมไปเลยนะครับช่วงนี้นะครับ สูตรนี้ก็ไม่ได้ใส่คะน้านะครับผัดแบบใส่ต้นหอมแทนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆนะครับให้แห้งๆนะครับผม ให้เม็ดข้าวนี่กระเด้งเลยนะครับเม็ดข้าวกระเด้งบนกระทะเลยนะครับ นี่ครับตักให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นะครับหอมน่าอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ จะเก็บไว้ถึงมื้อกลางวันก็อร่อยนะครับยังนิ่มอยู่นะครับกุนเชียงนะครับกลางวันหรือเย็นก็ยังคงความนิ่มอยู่นะครับ กุนเชียงก็จะออกหวานนิดนึงครับเวลาปรุงก็ใส่น้ำตาลน้อยหน่อยนะครับสำหรับการผัดข้าวผัดนะครับ ก่อนที่จะตักขึ้นก็ใส่ ต้นหอมซอยลงไปผัดนะครับในข้าวผัดแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ นี่ครับตักเสิร์ฟทีละจานทีละจานนะครับควันหอมฉุยเลยนะครับทานควบคู่กับแตงกวาต้นหอม แล้วก็พริกน้ำปลาสามรสนะครับแล้วก็มีซอสโกศลนะครับทานควบคู่กันอร่อยเลยครับแล้วก็ บีบมะนาวใส่ในข้าวผัดนะครับเวลาทานเนาะคลุกเคล้าไปแล้วก็ ทานกับ น้ำจิ้มทั้งสองแบบนี้นะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับโรยด้วยผักชีหน่อยนะครับผมน่าทานนะครับ ลองไปทำทานดูนะครับภายในบ้านนะครับทำขายเป็นอาหารกล่องก็ขายดีนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดกุนเชียงนะครับเพื่อนๆครับ นะครับสีสันน่าทานนะครับผม ชวนเพื่อนๆไปลองทำทานนะครับรับรองอร่อยเด็ดนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เวลาทาน ก็ทานแตงกวาต้นหอมไปด้วยนะครับ นะครับ พริกน้ำปลาก็อร่อยนะครับ มีกระเทียมพริกแดงพริกสวนน้ำตาลแล้วก็มะนาวนะครับใส่น้ำปลาลงไปนะครับสำหรับพริกน้ำปลาสามรสนะครับอร่อยกลมกล่อมนะครับผม นี่ครับสีสันของข้าวผัดกุนเชียงของผมนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ด้วยนะครับมีสูตรเด็ดๆสูตรอร่อยก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับขอบคุณมากครับที่กดติดตามให้นะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ